โอกาสนั้นปันใจให้แสนเศร้า ความรักสาวมันสุดแก่น เอ้ยแสนห่วงอึง เคยรักน้องรักนางยังดูดึงเรานึกไม่ถึงว่าคนรัก แก้วตองเขาจากลังเลย ใช่ชนะว่าใจนางมันเปรียบประดุจกับทางรถ มันช่างขอดเสียจริงๆขอดเสียแล้วและยิ่งเอ้ย ต่อจากนี้ไม่รักใครต่อไปเลย ผมขอเชยชิมนางย่างพามอน <laughs> พอกันทีสำหรับผู้หญิงชาตินี้พอกันที แค่นี้ผมก็เจ็บผมก็ช้ำพออยู่แล้ว หักใจมั่งกับน้องขวัญใจกับหักใจมั่ง อย่าให้ผู้หญิงมาเป็น อยู่เหนือความเป็นผู้ชายของเราเลยครับ ความผิดหวังแม้ทำให้คนเราตายครับ นอกจากเราจะตัดสินใจตายเองท่านเชื่อผมแต่กับหักใจใจมั่งมันหักไม่ลงอะสีทอง นึกดูสิผมรักษาขนาดไหนสามารถทำผมเจ็บแสบนี้ผมเจ็บจริงๆฉันเห็นใจจ้ะ ฝันแต่แกหักใจใช่มั่งเถอะดื่มมันยังไงอ่ะมันก็ไม่มีประโยชน์มันหักไม่ลงบอกแล้วไงว่าหักไม่ลง แกไม่ใช่กันนี่ นั่นแกถึงจะรู้ความผิดหวังชอกช้ำนั้นมันเจ็บปวดขนาดไหนถ้าแกเป็นกันสิแกจะรู้
ชาติเปรตจริงเพราะที่คนยิ่งกับกูเชื่อแล้วบอกแกนะ รักกันพลื้อรักกันมันที่ตายโหงรักกันมันที่ชีกบกดุม พอรู้ไอ้ไรเอาพวกอื่นแล้วเลยพนันชายได้อยู่แบบตรงนะ
คนพนันต้นเชื่อแต่กับน้องขวัญใจครับ ถ้าว่าเป็นเมียเราก็รับรองว่าจะต้องไม่ถือสัตย์กับเราได้ลุยเขาเหลือกับเราสิขนาดนี้ขนาดที่ยังเป็นขู่มันกัน เราจะไม่จำใจเราจะไม่เชื่อใจเราจะไม่เชื่อสักที่ของความเป็นลูกผู้ชาย ไอ้ไรเขาไม่รักเราอย่ารักไอ้นักเลยเพื่อนเชยเราว่างเป็นอย่างนี้
ผมมันอยู่กันในตรงวันน้องจ้าลีเป็นไปเป็นนั่นเลย
โยแน่นอนเลยแกนำใจบุญยิ่ง ไม่นำเพลงนั้นก็ไม่ร้องเลยแต่ว่าวันพีลานามาตาสุกสุ จำไม่ตรึกว่าทำอะไรกันละมัง น้องคนดีเจ้ากอดผีแน่นแฟกช่องมือผีก็แหวกไปแต่ข้างหลังพี่ปล้องกอดถอดเสื้อใน น้องบอกไม่ได้เดี๋ยวเสื้อในจะพัง วันผีลาหน้ามาตาเพื่อกับเรือน้องตอดเสื้อและชวนผีไงหนังมือน้องปล้ำแต่อีกลำค่อยถามว่าทำไมค่อยผีใหญ่จังของพี่เองหรือของมา น้องเอ๋ยไม่น่าจะลืมความหลัง นี่แหละนะเขาว่าผู้หญิงมีรักไม่จริงครึ่งครึ่งกลางกลางเมื่อแรกรักก็นักก็แน่นแช่งของรมเลนเรางามก็ไม่ควงมันนองมันจีก็ผีตัวเจ็บยังมีรอยเล็บอยู่ที่ชั้นหลังลืมแล้วหรือตายโคนยารวงน้องแดงโบงกวงก็ไม่รู้กี่ครั้งพี่กับบ้านมันกลานรีก็ไม่นึกเลยว่าที่ลืมความหลังแต่คนที่ใครก็ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าของมาหรือไงน้องนะ วันผีลานามาตาจุกรึกใส่ไม่ในการกาตึงผีมังถ้ารู้ปันนี้ได้แดกดีเล็บและล้อนคุยจับไปนอนแล้วก็สีหัวหน้ารังเอาไว้เข็ดเย็ดให้ตาย
พอปะ เพลงไต่ห้องได้ไม่รู้ ฟังไม่ได้เลย
เสร็จแล้วจุกชายเอาให้โมงพัง
จริงไงก็กูจัดเกลียดแปลบจริงไงจริงไม่จะจับแต่มึง คนยิ่งจับนี่เราคบไม่ได้เลย ไม่ต้องว่าจะได้เป็นเมียเรากำกบโจได้วะ
เธอกบโจก็ตบให้ตาย ตบให้ตายตบให้ตายเมียมักง่ายเอาไว้ทำไมผัวไม่อยู่เอาชู้มากก ยิ่งลามากสกปรกข้าวใส่จัดโอโรกูไม่พอใจหัวก็หอกควันก็หักแล่งเรื่องรักแล้วไม่ปักทำไรหนุ่มก็ยานหวานก็หลีบหน้าอีทิพให้ตกกัวเดยตบให้ตายตบให้ตายอย่าเอาไว้เอาไว้เจ็บใจเมียมีชู้กูมันแสบเหมือนเอาแกลบมายีปลายเคยอาจอีตายไม่รู้อาจใจ ม้อยก็ยุงพุงก็ลายแหลกก็ตายเหมือนกับรังไก่โบงก็เปียกขี้เปียกทั้งรูหัวอุดขุดครูทำปลื้นหนวมไว้
ป้าไอ้ สักล็อกติ้งไอ้ทีนี้พูดได้ทั้งเพลงไม่ขวาง
นอนทีเดียวขวัญ ดึกมากแล้วนอนเถอะครับน้องขวัญชัยเชื่อผมนะนอนก็นอน แล้วนั่งปรึกษาปราศัยในตอนนี้กันไม่หยุด ไม่ที่สุดมันห่วงหนักสมควรข้าวปักพร ปรึกษากันยังไม่ทันจะข้าวนอน สาลีร้อนได้ตาบึงก็ถึงมา ข้าวกอดกายเนยฟันเชย บ่าวดีใจนัก แล้วเขากอดกายใจฟันใจดีใจนักพี่ฟันน้องสารัก แล้วรักพี่ฟันเสียนักหนา
พี่ขวัญชัยคะ สาค่ะ มาหาพี่
ฮะ นี่ใครอ่ะ
สาลีค่ะ
มาแล้วเออเฮ้ยอีดอกถือ บอกเทงไหนแล้วอ่ะเทงมาเลย มาถ้าจับไปน้องวานารังไป
ตบให้ตายตบให้ตายอย่าเอาไว้เอาไว้เจ็บใจเมียมีดีแล้วก็มีความสุขเมียหีลุกสนุกไม่ไหว โอ้ยเพชรโอ้ยแทกปกครองมันแรกแล้วมันอยู่ทำไร เลิกก็เลิกยาก็ยา
ยัดหัวดีว่าหน้าหน้าในไทยพอ
เพลงอะไรเลย
ไม่รู้เห็นเบาเทงร้องกูร้องกัน
<laughs> สลี สมใจเธอแล้วใช่ไหมล่ะ ผักตบชวาเสหาใจกันแก้ว ไม้งามถูกกระโลกเทวดามันจกเสียแล้วเหรอ เสียใจหรือดีใจ สมหวังสิ เป็นสุขสิ เนื้อสาวถูกขยี้ เนื้อไปถึงปากเสือนะใครเจ็บ เธอไม่เจ็บแต่ฉันเจ็บ เธอไม่ช้ำแต่ฉันช้ำ เธอเป็นสุขแต่ฉันสิทุกข์
พี่ขวัญจ้าพี่ขวัญเข้าใจผิด
ผิดสิฉันก็จะผิด เป็นความจริงฉันก็จะผิดมานานละ คิดว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ผิดกับผู้หญิงอื่นทั่วไป ไม่บูชาเงินเป็นพระเจ้า แต่ที่แท้ก็เปล่าทั้งเพ เธอเป็นหญิงตอหลดตอแหล108,900บอกว่ารักฉันอย่างนั้นรักฉันอย่างนี้ แต่ที่แท้เปล่าเลย เธอเป็นผู้หญิงแพทย์สยามกากี เลวที่สุด
พี่ขวัญเข้าใจสายถูกสิพี่
ฉันเข้าใจถูกแล้วเดี๋ยวนี้ฉันเข้าใจเธอถูก <laughs> ตลอดเวลาที่ฉันรักเธอมา3 ปีกว่า ฉันไม่เคยทำอะไรเธอเลยทั้งๆที่ฉันมีโอกาส ฉันคิดว่าน้ำที่ฉันจะกินฉันไม่ควรเอาเท้าไปกวนมันคุณแต่เธอไม่ชอบ เธอคิดว่าฉันเป็นไอ้โง่ไอ้งั่งไอ้ควายไอ้กระเทยทำอะไรไม่เป็นมั้ง เธอถึงผลักดักฉันไปหาไอ้กำนันเดช ไอ้กำนันเดชมันเก่งมันรวยมันมีอิทธิพล ที่ประการสำคัญที่สุดคือว่ามันเก่งในทางที่ปากว่ามือถึงมันไวไฟ เธอถึงเชื่อซึ้งเลยไหมล่ะ ถ้าฉันรู้อย่างนี้แล้วมาโจเฮ้ยตอนนี้เสร็จฉันแล้วล่ะ
พี่ฝัน เข้าใจสาใหม่ด้วยค่ะสารักพี่
เอาคำว่ารักของเธอคืนไป
บ้าอะไรไปมันก็ไม่ได้อยู่นิ่งพุทธ
นี่สาลี เธอไม่รู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นผู้ชายเหมือนคนอื่นเขาเหมือนกัน ถ้าเธอไม่รู้จะทำให้เธอรู้ว่าฉันเป็นผู้ชายทำอะไรได้ทุกอย่างเหมือนใหญ่กำนันเดชทำไม่เชื่อพิสูจน์ดูก็ได้มา
อย่าพี่ฝันอย่า
เฮ้ยช่วยหน่อยพวกเรา
ใช่แล้วหรอก
ไปช่วยกันหน่อยเร็ว ขวัญชัยฉุดสากันไปในห้องแล้วเข้าไปช่วยเร็ว
เดี๋ยวเข้าไปช่วยไรเขาอะไรขาดหุ้นเขาทำถูกแล้วมึงไม่ต้องช่วย
เข้าไปตาเข้าไปเถอะกว้างเจิงร่างเขาตาได้ตายเลย เขาพานเข้าไปแล้วนะ
ใช่ของเรา
เลยจะไปนอนเขาติ๋วหน้ารังอ้องไว้เข็ดอ้องไว้ตา
หาย ยังได้สักทีไรเด้อมึง
พี่ฝันชัยอย่าทำท่าอย่างนี้ไม่เอาค่ะพี่สากลัว
กลัวเหรอน้อยกล้าพูดได้ว่ากลัว ใครจะเชื่อผู้หญิงอย่างเธอ มันต้องรุนแรงแบบนี้แต่ถึงจะชอบ
พี่อย่าพี่ฝันชัยอย่า ไม่พี่ฝันสาเจ็บหมดทั้งตัวอย่าทำท่าอย่างนี้ไม่พี่อย่าพี่ฝัน อย่าค่ะโอ้ยพี่โอ้ยพี่ฝันอย่า พี่ พี่ฝันโอ้ยพี่
โอ้กักปงปังใครก็นี่ไร เรียจุดกระแจกแหลกฟ้าหรือน้องเข้าไม่ยอม โอ้เข้าไม่ยอม เธอจุดกระแจกแหลกฟ้าคนในองยิ่งดอกทองต้องทำลาย ให้บัดสี กอดจูบลูกคำตำยวนยี จนซาลีเสียตัวชัวกับชาย พรหมจารีที่มีค่าจะต้องมาเลวแล เป็นครั้งแรกที่เธอถึง น้องสาวถึงเสีย คำสำเร็จสักสมอารมณ์ใจ จึงขับไล่จีนาดาประจาน ยิ่งเปรตแผลสยามารับแขก เอาของใจแก่ผู้ชายเที่ยวคลายอัน เชิญไปตัดหน้าข้าไม่ต้องการ ออกจากบ้านของข้านางซาลีไป พอแล้วซึ้งได้ยังฮะ ที่เธอได้เชื่อว่าฉันก็ผู้ชายทั้งแท่งเหมือนกัน
พี่ฝัน
ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าพี่ฝัน และขอเชิญเธอออกจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
พี่ นี่พี่จะไล่สาเหรอเนี่ย
ใช่สิ
สาเป็นเมียพี่แล้วนะคะ
อ๋อนี่เธอกล้าพูดว่าเมียเหรอเนี่ยตายตายแต่ฉันไม่ยักคิดว่าเมีย ฉันคิดว่าเธอเป็นของบำบัดความใคร่ชั่วคราวจะต่างหาก
พี่
ไปโดนเขานุ่มเอาแล้ว น้องแก้วเดินเข็ด กี่ที่การดา บอกอย่าเท็จ เห็นเดินฉีกขา น้ำตาเล็ด ที่นี้จะเข็ด ก็ยัง ไปโดนเขาน่วมกี่ซ้ำ ทำไมไม่จำไว้มั่ง พี่เตือนคนดีตั้งกี่ครั้ง ว่าอย่าไปเที่ยวเดินข้างโรงหนัง แล้วจะมานั่งช้ำใจ เจอพี่ทำเมินแกล้งเดินหนี แล้วทีนี้เป็นไง ถูกเขาเรียงคิวเขาหิ้วเจ้าไป เขาทิ่มเขาแทงโอ้ยหมดแรงหรือไร จะเอิ่งเอ้ยมันถึงใจ ไม่น้อง กลับมาเสียเถิดคนดี
มาให้พี่นวมต่อ พี่ยอมรับเดลเขาเว้นรอ ถึงเป็นน้องใน พี่ไม่ท้อพี่จะยอมให้หมอเขาตัดดอพี่เอง
เฮ้ยบ้า
เฮ้ยโอ้ยเป็นไงวะ
พวกเราออกจากบ้านเดี๋ยวนี้ไปฉันก็ไปด้วยฉันไม่ขออยู่กับผู้หญิงกาลีคนนี้อยู่ในบ้านไป
นี่พี่ฝัน พี่ฝันจะจากสาไปไหน คอยสาด้วยเหรอพี่ อย่าทิ้งสาไป พี่ฝันชัยคอยสาด้วย
ไปพวกเราไป ไปไปไปอย่าอยู่เลยกาลีอยู่ ผมคนยิงเลยโอโร
ตัวฝันชัย ถึงคราวตายแล้วพวกเอง ครับ ขอบคุณกับไอ้เหยียดแตกแหมมเฮ้ยเฮ้ยอย่างนั้นเฮ้ยหัวลุกเฮ้ย แตกแหมมปั๊มแต่ที่ข้าเราสิ่งเดียว ระวังนะระวังนะแม่มึงตายโหงเลย
ตายไปแล้ว
นั่นไงตายไปแล้วไปพบเราบางปีเหยียดแม่มจะกูจะได้ลุ่งปังเลยเฮ้ยไอ้เปรตไอ้เปรตอะไรอ่ะไอ้เปรตอะไรอ่ะจะที่แม่ม
มึงด่ากูเหรอเนี่ย
เออได้เลยทำได้กู
จะตบหน้ามึง
ตบตาตบตาชาติตบที่ตบที่จัดรู้ตบที่
นี่
นี่ตบที่กันที่ที่กันที่ที่กันที่
นี่
ที่คนที่คน
นี่
เจ็บแล้วพอ
กล้าวนึกว่าไม่ใจแต่ ให้เพื่อนตบเปล่า
ให้มันตบไปแต่กูก็แม่มันให้ลุดเลย เพื่อก็ว่างเบอร์อยู่นี่อยู่ดีไม่ว่าดีอันนี้รับขึ้นมา รับเรื่องมาจึงรับกับเลยรับอียักตายว่างๆดูก็ขี้คลานแล้ว โกเต็กโกเต็กน้อยยาวสั่งเหล้ามากิน โกเต็กเหล้ากะ รู้เหล้าหน่อย โกเต็ก เหล้ากะ ช้ำนักวันนี้ต้องเอามันไม่นับ
เจ็บจริงแม่ผู้หญิงสะบัดสัตว์ เคยรักกันนับแต่นอกกลับมาขี้ยอก โกเต็ก เอาลาวกะ
โกปอกไอ้เบอร์ไม่แก่โกเต็กเปียโกเต็กทำไรกว่า เหนื่อยนักมึงเห็นมาซอกซอก เกลียดจริงลูกอีผู้หญิงชกกระปรกตูดโมงโมงฟอกมันมานกในโครงฮัก พอกันทีต่อจากนี้ไม่ขอป้องลูกอีหญิงดอกท้องหน้าดิ้งดองมันไม่ชัก จงปลอกปลิ้นผู้หญิงลิ้นพันหลักใจง่ายขายรักทำไงน้ำตาพี่เล็ด โกเต็ก เอาลาวกัก ช้ำนักวันนี้ต้องเอามันไม่เสร็จ ชวนกันหิวไปเรียงคิวก็กักเจ็ดแม่ไอ้เปรตนี่ขี้เต็ดหยัดแม่งต้องเหยียดให้ตายเฮ้ย เลยเต็มปล้ำไปตายก็ ไม่ตีใจนี่ น่าว่าก็ไม่กล้าได้กิ๊ก
เขาไม่ฆ่าทั้งวันเขาฆ่าอยู่แล้ว
เตรียมตัวมึงจะตายเดี๋ยวนี้ ทองมันถึงคราวตายแล้วเรา อย่าไปเสียใจมันนะทองนะเกิดมาคนหนึ่งตายหนเดียว เสียใจผม แต่ว่าไหวเราปาสักเดียว เป็นยังไงตรงไหนต้องเรื่องไหนไม่รู้รับใจ ไม่ พอดีแม่ให้จดหมายมาว่าคนตกนอกจานนี่เปียกเอานอกจานไว้ในเรือนนักเดียวก่อน
นกช้างไว้ในเรือน
แล้วก็นั้นคุณพลคนใจบาป กระชากดาบออกมาไม่ปราน พอชักดาบออกจากฟันก็บันดาลปรากฏการณ์วิบัติ นอเรื่องอัศจรรย์ อัศจรรย์ปรากฏการณ์วิบัติ เตรียมตัวฝันชัยกูจะฆ่ามึงแล้ววันนี้
เอาจะฆ่าเราก่อนนะ ฆ่าเร็วๆอย่าแช่กูจะพุงใต้แล้วอย่าแช่
ดาบเล่มนี้จะบันคอพวกมึงทีละคน
เอาเลยเอาเลยควันเลยถ้ามึงไม่โทษหยัดแหนมหยัดแหนม
แน่อยู่แล้วนี่แน่กูจะฆ่ามึงเดี๋ยวนี้ไอ้บ้าเดียมเฮ้ยอย่าอย่าไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ไปโยมาฮะไม่รู้ใครมาช่วยเร็วไปอะไรก่อนไม่รู้เขาใส่หน้ามาผมเด็กลง
ไอ้เยี่ยมมึงจำไว้เถอะหลังอย่าทำอย่าทำรู้จักกูไว้ด้วยกูคือสิงห์ดำ มนุษย์ที่รักความเป็นธรรม จำไว้ขุนพลพรพิทักษ์ถ้ามึงขืนทำท่าคราวหน้ามึงตายไม่ไม่ไม่โอ้ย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  มาพวกเราตามฉันมา ไปไอ้โจไปไปไป ไปทองหนีก่อนไปว่าไป
ไปก้นไปก้นอย่าเหม็นที่ไปทางนี้สักทีก่อน
เอ้เอ้เอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นั่นเนี่ยจับเราบอกเลยว่าอย่าทำดีลังอย่าทำ
โอ้ย โอ้ยเจ็บไปหมดทั้งตัวเลย ไอ้เอ๋ยยำ ไอ้สิงห์ดำ เฮ้ยสิงห์ดำไอ้สิงห์ดำ มึงเป็นใครมาจากไหนไม่เคยรู้จักกับกู แต่มึงมาขัดขวางการกระทำของกู มึงจะเป็นศัตรูของกู จำไว้ในสิงห์ดำ ในบัญชีแค้นของกูจะต้องมีมึงอยู่ กูจะต้องฆ่ามึงอีกคนหนึ่ง แล้วไอ้อาเฟเตการหรือบันดาลดล พอบันดาลดล แล้วไอ้อาเพศเหตุการณ์ตอนนี้บันดาลดลตั้งคนตกใจกลัว จนตัวสั่น มึงเกิดมีสิงห์ดำคนสำคัญ มาคู่ฟันไม่สยองพองโลมา เจ็บใจสิงห์ดำ ไม่เพราะมันตอนนี้ฝันชัยแก้ไวทองไอ้ไข่ตายโหงไปแล้ว